ไป Let's go
I will light our path.
พร้อมครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ที จี พี แอล Play with You อีกครั้งครับ อยู่ผมนาย Asking ครับ ก็ ก็อย่างที่เห็นครับ วันนี้ครับ เราจะมาจัดแมป Play with You ครับ อ๋อเล่นมิดฟอร์จูนครับ โอเคครับ
Without fear.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่โอ้โหว่างๆก็มาเล่นกับเราครับ เราดีใจจริงๆนะ เพราะผมก็นั้นเดี๋ยวช่วงนี้ก็เล่นคนเดียวบ่อยอยู่ครับ
Our future will be bright. Time to make a stand.
นี่ไงหอกมาแล้วฉันว่าแล้วครับ โอ้ย อุ้ย สะดุ้งเลยอ่ะ
Eyes on the horizon.
เฮ้ย ตัวเองครับ ตัวเองครับ ช่วยดูแลเขากันหน่อยนะครับ
Energize.
ตัวเองครับ ช่วยดูแลเขากันหน่อยนะครับ คือว่าเขาไม่เก่งครับ เขาเกรียนด้วยอีกต่างหากครับ ไม่เก่งแถมเกรียนครับ
Pave the way.
ไม่เป็นไรครับ เราไม่เก่งแถมเกรียนครับ เนี่ยไม่มี เอ พี เอ ดี อะไรทั้งนั้นอะชีวิตผมอะ ชีวิตผมไม่มีหรอกครับ A ดง A พง เอ พี A ดง เอ ดีครับ
I'm gonna enjoy this.
คือต้องเล่นตัวเปล่าครับ เราเรายิงแม่นครับ เรายิงแม่นครับ เรื่องแม่นๆนี่เราขอให้บอกครับ โบเข้าไปครับโบเข้าไปครับทีมผมครับโบมันเข้าไปโบมันเข้าไปครับ โอ้โหนี่ครับโบเข้าไปครับ โดนยังโดน ยังได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหมีฟอร์จูนมีฟอร์จูน จ้าจ้าจ้า ตัวเองครับตัวเองพวกคุณคุณทั้งหลายครับ แนะนำครับว่าอย่ายิงผม เยอะครับ
I'm always ready.
ผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดถึงที่พวกต้องมาลุมผมหรอกครับ เอาเลยครับตามสบายครับ
Bring down the hammer. Electrify.
เฮ้ยออกมาสุดปลายเท้าพอดีครับ เฮ้ยสู้ได้อยู่ครับ
Our future will be bright.
ผมก็ยิงรัวๆครับช่วงนี้ยิงรัวๆครับมีอะไรยิงหมดอ่ะ โอ้มีการเปิดเกาะช่วยไม่ได้ครับฝั่งผมก็ดีครับมีกงมีเกาะครับ ยังไม่มีใครกล้าแล้ววอลลีแบร์เข้ามาวอลลีแบร์เข้ามาครับพยายามจะเก็บพยายามจะเก็บครับแล้วนี่ยิงไปหนึ่งทีก่อน ต้องต้องถอยต้องถอยกันหน่อยครับคนเราต้องมีถอยกันบ้างครับ ล้มบ้างก็ได้แพ้บ้างก็ได้ครับ ผมถือกตินี้ครับ
Powering up.
โอ้ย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  เราอยากได้แบบ สายเปิลเจาะเกาะมั่งอะไรมั่งโอ้หอนนี้ดีมา โยมีคิวไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเราก็ยิงเรื่อยๆครับเรา
I will
คุณซินเวียครับช่วงนี้โดนบ่อยครับหอกเนี่ย เรื่องแต่ผมจะมีเคสที่ก็เป็นคนขาประจำของเราที่เล่นหอกนี้ได้ดีได้ขิงมากๆยิงมากๆอยู่แล้วนะ
Pave the way.
แล้ว first blood ครับเป็นของนิลลีที่ปาหอกเก็บทางซิกไปได้ครับ
Face the future.
อื้อหือโหดจริงๆครับ
Time to make a stand.
ทำไมเรายิงเลือดเขาไม่ค่อยลดกันเลยครับ เอ๊ะเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้หอกมาอืมรับไม่ทัน ตอนนี้สกอร์สองต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้ครับเราก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ชีวิตมันต้องสู้ครับ นี่ครับรอไม่ยังไม่มีใครกล้าเปิดนาทีครับ
Our future will be bright.
นะครับขอให้คุณครับขอให้คุณเปิดใจเข้ามาหาเราครับ เราจะทำการโบ้หัวคุณครับ เออ ห้านาทียังไม่ฆ่ากันห้าฆ่าฆ่าไปสองศพเลยนะ ใจเย็นใจเย็นเราใจเย็นกันได้ครับ พวกเราจะพูดใจเย็นครับโอ้โหหอกนิดลีมา หอกนิดลีมันแรงจริงอ่ะ สุดๆมาก โอ้โหยิงยิงไม่เข้าครับใครก็ได้ครับบอกผมทางผมทีผมยิงไม่เข้าครับ ยิงไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พักครับ โอเคครับ แค่นี้แค่เดินหลบหอกกันก็เหนื่อยนะครับ เดินหลบหอกกันผมยังเหนื่อยครับช่วงนี้ครับ แล้วเขาจะเข้ามาแล้วเอาเอาเอา แล้วไปโดนสปาร์มันเหมือนเกินนะแต่มิดแต่เป็นเจที่เก็บเจไม่ได้ครับแล้ววอยแบร์ครับก็เก็บทางลัดไปส่วนนี้รีเก็บนี้รีฝั่งนู้นไม่ได้ครับส่วนซีครับก่อนตายสาดอันติไปเก็บเจได้ครับเราเราก็พยายามสู้อยู่นะ เละครับ เยะเลยครับเวฟเบอร์ครับเวฟเบอร์แป๊บนึง ไม่เป็นไรครับเราไม่รีบอยู่แล้วนะ ก็ตามนั้นครับ ต้องระวังหอกจริงครับเพราะหอกเขาแรงเหลือเกินครับ แล้ววอลลีแบร์ก็จะตายครับวอลลีแบร์ก็ตายปู่จะมี จะมีจริงครับ นี่มิดฟอร์จูนครับคุณดูจ้าครับแล้วจำชื่อคุณไว้ครับ โหดมากมาก โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ เริ่มเจ็บยังไงไม่รู้ครับช่วงนี้ อ๋อ
On the horizon.
หอกมันเจ็บเหลือเกิน เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย โอ้ออยูไว้ก่อน แต่เรียปาตีไปได้สวยครับแต่ไม่มีใครตายแล้วไปนอกสปาร์กมาครับเก็บมิดฟอร์จูนไปได้หนึ่งคนครับ แล้วเอาแล้วครับ เราเดินไล่แล้วครับ
Time to make a stand.
นี่อ่ะ เราต้องเดินมาเก็บยูเองเรื่อยๆครับไม่อยู่ไม่ได้ครับ ครับยืนแลกกันเลยครับผมอู้แล้วไล่ไปดิ้งได้สวยครับแต่มีคนตาม ทีเดียวทีเดียว โอ้ย หอกหอกจริงๆครับวันนี้หอกจริงๆ อือหืออันติไม่โดนครับ
Powering up.
เออเรียบร้อยครับเจเก็บเจไปได้แล้ว Final Spark มาครับเก็บไทเดอร์แมนไปได้ครับสุดยอดครับทีมนี้ครับ combo ระยะไกลชัดๆครับ คือแบบระยะไกลนี่กินเรียบครับ ไม่มีหรอกครับการตัวตีโกตีใกล้ครับ ต้องหลบครับโอ้โหหอกไปไม่โดนครับ เอส ซี สวยมากเกือบเล่า ก็คือไม่โดนทีเดียวเองแล้วอาอาอา ulti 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 มาแล้วอะไรกันตายโอ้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  no โอ้ no คุณดูจ้าครับ
I'm always ready.
ถ้าเกิดแค้นเรามาขนาดนี้ครับแนะนำครับ แล้วเขาเข้ามาครับอูไทเดอร์แมนเข้ามาครับแล้ววิ่งครับพยายามจะเก็บแล้ว ต้องถอยถอยก่อนถอยก่อนหอกมาหอกมาพ่อหอกมานั่นแหละเอเซียปาตีไปอุ้ยโดนไม่หมด แล้ว Final Spark ครับโอ้ไม่โดนครับ
Time to make a stand.
โอ้โหแล้วสวยครับสวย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  นี่ครับต้องอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วหอกจากเอเซียโอ้โหต้อง เข้าไปทุบจริงๆครับ เราอยู่ไม่ได้ครับ อือ ไม่โดน ตอนนี้ครับทีมผมก็ลองหอกกันเป็นพิเศษครับ เขาจะมีแนวหน่วยหอกอยู่ครับหน่วยหอกของฝั่งนู้นครับ
I will light up.
ไม่ได้กลางกำแพงไปแล้วไม่โดนนะ แล้วป่านติดเอสซีไปครับไม่โดนครับเปิดแต่เปิดแมปได้ดีครับ แล้วไปนอนสปาร์คไปไม่โดนครับแล้วโอ้โห อิตาลีครับเข้ามาเก็บ เก็บนี้ได้ครับสวยงามมากครับ อืม แล้วดูครับดูครับดูไอ้ทีมนี้ครับมันไล่ฆ่าเจคนเดียวครับแล้วเนี่ยครับหัวรีแบร์ยังเข้ามาโดนเปิดบาเรียโรทีไหนแล้วเป็นนิดาลีที่เก็บ double kill ไม่ได้เก็บเจกับเก็บทันนิดาลีไปได้ครับแล้วก็ทำซีก็เก็บวอลลีแบร์ส่วนเจครับไปเก็บลักได้ครับแล้วนิดาลีก็โดนลักเก็บเอ้ยนิดาลีก็เก็บเอสเซียไปได้อีกแล้วเป็น triple kill ของนิดาลีครับ ใจเย็นครับโอ้แต่ซีก็เก็บทางนี่ไปได้ครับคือคืนหน้าคืนได้อยู่
Never look back.
วิ่งวิ่งครับวิ่งครับ โหยังได้อยู่ครับโหห้าโมงแล้ว <laughs> คุณเจปโปมีการประกาศศึกครับว่ารอของครบก่อนนะครับ เย็บโปบอกว่ารอของครบก่อนเถอะเดี๋ยวแกเจอกันแน่ครับ
Without fear.
แล้วรอของครับต้องต้องรอของก่อนครับเดี๋ยวเจอกันแน่ครับ แล้วของที่รีบไปให้โดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรต้องเออไม่เป็นไร
Our future is bright.
อือหือไปนอนสปาไปสวยครับแต่ไม่ตายครับนี่ครับการเล่นรักต้องไปนอนสปาทุกครั้งที่มีอันตีครับแล้วปาดอันตีไปครับโดนแน่ๆครับ
Time to make a decision.
อือหือไม่โดนอีก โอ้ยเอาครับเอาดิครับ อือหือดูครับแป้งเสือก็โดนหลบสแตนลีย์ชัดๆครับ เรียบร้อยครับเจสแตนลีย์เหรอจ๊ะสแตนลีย์เหรอจ๊ะ
I'm always ready.
สแตนลีย์เหรอจ๊ะ แล้วเรากำลังจะตายโอ้ยบอลสไลด์ช่วยมาเราไว้ได้อีกสวยงามมากๆสวยงามมากๆสวยงามมากๆแล้วยิงไปเรียบร้อยไปกรอดใจเฉยขอบคุณเพชรบอลสไลด์จากเจมากครับที่เก็บไม่ได้ครับแล้วเนี่ยครับเป็นลักครับที่เก็บ double kill ครับเก็บวอลลีแบร์กับทางมิสฟอร์จูนไม่ได้ส่วนซีก็ตามไปเก็บเจได้ครับ เนี่ยครับจะเอาแต่ผมครับดูพวกนี้ครับ พวกนี้ครับเราต้องบอกว่าดูพวกนี้เลยครับ แล้วก็ยิงป้อมครับยิงป้อมไปดิครับทุกคนเลย เฮ้ยกีฟช่วยชีวิต อินเดียนช่วยชีวิตจ้า เออแล้วเป็นอันตีครับจากทางซีครับที่เก็บไทเดอร์แมนไปได้ครับ
Right on track.
เออแล้วคออย่างนี้เรียบโดนหลังเอสเอลไปเลยคุณซินเวียตั้งใจไหมเนี่ย ตั้งใจให้โดนไหมเนี่ย
Pave the way.
เราต้องถามว่าคุณซินเวียตั้งใจให้โดนหรือเปล่าครับ เก็บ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  ฮิวเก็บฮิว
Powering up.
นี่ครับโดนเป็นแถบครับ เอาดิครับมาครับตั้งพร้อมเลยครับตั้งรอพร้อมเลยผมมา คุณคุณซินเวียบอกต้องยอมตายมั่งครับชีวิตมันต้องยอมตายกันมั่งครับ ชีวิตมันต้องยอมตายมั่งใช่ไหมครับคุณซินเวียครับถึงจะซื้อของซื้อของกันได้ครับ
I'm always ready.
โอ้โหแล้วสวยเหลือเกินครับแต่นี่ครับเรากำลังจะตายครับแล้วดูมิสฟอร์จูนกับอันติเข้ามาครับแล้วกูรอดเฉยดุยครับเป็นทางเจที่เก็บทางซิกไม่ได้ครับแล้วทางนิเดอร์ลีก็เก็บทางลักครับส่วนเอสเซียปาดอันติเก็บทางเจไปได้ครับแล้วโอ้โหนี่ครับยังรอดอยู่ครับ
I am a pro.
ยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังมีชีวิตรอดอยู่ครับสำหรับเราครับ รอดตายได้เฉยครับ ทุกคนเขาตายกันหมดครับมีเรารอดอยู่คนเดียวครับ
Our future will be bright.
แล้ววอลลีแบร์ครับวอลลีแบร์เอาโดนยกโดนยกนี่ครับโดนยกแล้วเป็นเจที่เก็บไปได้แล้วเจก็เลยตายแล้วเรียบร้อยเป็นเจที่เก็บวอลลีแบร์ไปได้ครับแต่วอลลีแบร์ก็เก็บเก็บเอสเดียวได้ก่อนครับ แล้วเป็นทางทาร์แมนที่ได้ป้อมมาแต่ทางนิเดลีครับก็มาล้างแค้นผมจนได้ เขาเก็บ เขาเก็บผมไปจนได้ เขาเก็บผมไปจนได้ครับแล้วก็นี่ครับทีมผมเกิดมาแล้ว ขอโทษด้วยครับจริงๆอะติ๊กเดียวจริงๆไง โอเคครับไม่เป็นไรครับเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ เอสเอลนี่ครับออกมาเป็นชีครับกับ Spirit of the Elder Lizard นะ
Never look back. Transformation complete.
นะครับตอนนี้ครับผมพร้อมลุยครับ แล้วลักล็อกไว้ได้สวยไลท์ไบดิ้งและซีเซนตามทันทีครับ
I will light our path.
โอ้โหต้องการครับ อาจ้าจ้าจ้า พ่อ พ่อจะแม่นไหมนะ แล้วไซนอลสปาร์คนะครับแต่เป็นทานิเลียที่ปาหอกเก็บทางซิกไปได้ก่อนครับเขาแม่นจริงๆครับต้องชมเลยโอ้โหโดนสองนี่ปาสองทีโดนสองทีครับ
Shocking.
แล้วแล้วนิเดลีนิเดลีครับโอ้โหออแคทครับออแคทต้องกลับมานะ นี่ครับ แล้ววอลลีแบร์ครับพุ่งเข้ามาครับ แล้วเบสบอลสไลด์ไว้ก่อนแล้ววอลลีแบร์ก็ตายครับวอลลีแบร์รอดเฉยครับ แต่อู้เราเขารอดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนี้เดลีครับโอ้ต้องช่วยไว้ก่อน เอา อือหือเอาแล้วเขากดอมตะมาทำไม โอ้โหแล้วเป็นซีกับที่เก็บทางในดาเมจไปได้แล้วเรารอดตายอีกแล้วครับ เขากดอมตะช็อตตะกี้ครับบอกได้คำเดียวว่าสวยงามโคตรๆครับ
Pave the way.
นี่ครับแล้วอุ้ยอุ้ยแล้วเป็นไฟแล้วความสวยงามมากที่เก็บบอลีแบร์ไม่ได้แล้วเจครับก็เก็บเจไม่ได้ส่วนนิดาลีก็เก็บทางมิดฟอร์จูนไม่ได้แล้วโอ้โหนิดาลีตัวนี้ครับยังอยู่ครับแล้วเป็นนิดาลีตัวนี้ครับที่เก็บทางซิกไปได้อีกแล้วแกโหดเหลือเกินครับต้องยอมแกจริงๆครับ โหดเหลือเกินครับโหดจริงขิงมากครับ แม่นมากๆอ่ะแล้วปากกันติดจากเอส ซี ไปครับเกือบตายครับแต่ต้องแล้วแกก็ไม่ยอมตายด้วยครับเลยเอส ซี ตามมาครับ โหยิงเข้าไปก็ไม่โดนครับแล้ว ตามหมดครับตามหมดทุกคนครับทีมผมเนี่ย สายตามจริงๆ โอ้โหครับเขากลับมาถึงหน้าป้อมมาแล้วครับ เมื่อกี้ทุบบอลลีแบกไปทีนึงอะแต่ไม่ตายอะ ฮิวฮิวครับ โอ้โหแล้วชัดดาวได้สวยสำหรับทางลักครับ งามงดหมดจดมากครับ
Pave the way.
เอาแล้ววอลลีแบร์ครับมายกผมแหละจ้ายกผมแหละจ้าแล้วเป็นบอลตอนอะไรแล้วเจเก็บเจไม่ได้ส่วนวอลลีแบร์เก็บเจครับแล้ววอลลีแบร์เข้ามาครับเข้ามาแล้วผมเลือดแกเยอะกดบาเรียด้วยทุกอย่างครับ ถึงทีเดียวจริงๆครับ โอเคครับได้ซิงเกิลเบสแล้วครับแล้วเลนกลางเขาบวกอยู่มีฟอร์จูนเกิดขึ้นมาครับมีฟอร์จูนออกมาโอ้สาย skill ชัดๆครับคุณดูจ้าครับ โจมากครับต้องบอกว่าแม่โจครับ ไอบอลกันเลนสูตรเดิมครับ โอ้โหลักออกมาเป็นลาบาดอนเดดแคปได้เรียบร้อยครับแล้วก็อันโฮลิกอรี่นะ
On the horizon.
นี่ดูครับวิ่งได้เปรี้ยวมากครับ เรียบร้อยเจเก็บไปได้ครับแล้วมิดฟอร์จูนแรงเหลือเกินนะโอ้ย อันติชุดเดียวของเขาที่ได้ชื่อว่าแรงจริงๆครับแรงขิงๆครับมีการปาไก่ใส่แน่นอนครับแล้วปาไก่ใส่ลักครับลักไล่ใบดิ้งไปครับแล้วก็รอดกลับเข้าป้อมครับดูแล้วนี่ครับทางเจครับกลางกำแพงแล้วยิงช็อกบาร์ใส่ครับ เก็บทางนี้ลีฝั่งผมไม่ได้ครับ แล้วเราต้องออกอะไรต่อดีแล้วโอ้โหซิกครับเก็บ double kill ไปได้ครับเก็บทางนี้ลีกับมิดฟอร์จูนไม่ได้ครับแล้วก็แล้วก็ยังอยู่ครับ
Powering up.
ออกของเลื่อนหน่อยดีกว่าครับผมมันเริ่มอยู่ไม่ได้ครับแล้วเจก็เก็บลักไปได้ครับแล้วเนี่ยครับทางไดนาแมนก็เก็บทางเจไปได้เก็บทางซิกแล้วเอสเไปได้ครับแล้วหูเจเหลือเลือดเท่านี้ครับแกยังรอดอยู่ครับ
Time to make a stand.
ยิงส่งไปงั้นนะผมอะไม่กะว่าจะโดนใครหรอก
Our future will be bright. Accelerate! Never a wrong step.
เออเขาเขาตีป้อมแล้วเพราะเขาตีป้อมแล้ว โอ้แล้วเขาเดินเร็วจังอะ โอ้โหแล้วเขาตีแรงเหลือเกินนะวอลลีแบร์อะไรวะเนี่ยแล้วเป็นวอลลีแบร์ที่เก็บเจไม่ได้ครับส่วนซิกก็เก็บทางวอลลีแบร์ไม่ได้เหมือนกันแล้วเขาตีนิบิเตอร์แล้วทีนิบิเตอร์โอ้โหแล้วยังยิงกันอยู่แล้วดูไททันแมนครับแกยิงแรงเหลือเกินแล้วแกก็ควงดาบหนีออกไป เราเรางงอยู่ครับเรายังงงอยู่ครับว่า เฮ้ยทำไมครับ ทำไมทำไมเราถึงตายอีกแล้ว เราก็อยากจะรู้ เอ้ย นะแต่เราก็สู้ๆไปครับเรา อยู่ได้ด้วยลำแข้งครับ
Never look back. You are winning! Piling a sword!
สกอร์ตอนนี้เราอย่าถามครับว่าเราไปเท่าไหร่ครับเราเละมากครับ
I'm always ready.
ผมก็กด ulti มาครับแล้วดูครับ ulti จะแรงมากครับ แล้วก็กำลังจะตายครับแล้วดูเจฝั่งผมครับแล้วดูฝั่งนี้ครับไอ้ฝั่งนี้ครับมันพยายามพยายามจะฆ่าผมอยู่ครับ <laughs> เป็นเอสเรียที่เก็บฆ่ามิฟอร์จูนไม่ได้ดูครับฝั่งนี้ครับมันก็จะฆ่าผมอยู่คนเดียวครับคนอื่นเยอะแยะครับเขาเขาไม่คงไม่ฆ่าหรอกครับ คือสงสารผมมั่งก็ได้ครับ ขอขอขอดูเลือดก่อน นี่ครับเราเราสไลด์แล้วก็เป็นสิ่งที่เก็บทางวอลลีแบร์ไปได้ครับ โอ้ยจะตายเอาครับโอ้ เต็มหน้าครับไอ้ ไอ้ยะ
Energize!
ไอ้ยะเลยครับเราบอกคำนี้ว่าไอ้ยะ ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อน แล้วอันติจากซิกก็ขู่นี่เรื่องนี้ก็โดดฉากหลบได้สวยมากครับ แล้วลักก็ไปก็ไล่ไบดิ้งครับ แล้วก็ยิงเก็บเลือดครับเก็บเลือดเก็บเต้าอ่ะครับ อ่าแน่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 จะไปยิงอะไรเขาล่ะ
Eyes on the horizon.
สี่เซนไล่ไปเออของมาครับของมาของมา ห้ามโดนหอกกันเลยครับตอนนี้ครับ ผมว่าจะกันป้อมไปก่อนครับเอาลงเอาเลือดอ๋อดูเลือดจริงๆอ่ะ เอสเลียวโดนนิดลีปลาหอกล่วงไปอีกแล้ว โอ้โน คือแบบจะเป็นคนที่กะจังหวะได้เยี่ยมสุดๆแถวนิดลี ผู้บุคคลผู้นี้ครับ เปอร์เซ็นต์ปลาหอกสูงมากนะผมจำในความคิดผมอะ ยิงไปก่อนครับดูลงดูเลือดไปก่อนครับ เนี่ยครับหอกทีเดียวครับ เลือดเลือดผมเจ็ดแปดข้อครับเจ็ดแปดร้อยหายไปเลยอ่ะ แล้วก็น้องสปาร์คมาครับก็เคลียร์ไม่ได้ครับแล้วดูครับเข้ามาเอาครับมากูเกิลครับกดระเบิดทีเอหนีไปแล้วโอลิแบร์ยกมาดิเดลีครับแล้วดูครับยืนอยู่ธรรมดาโอ้แล้วดูครับอันติจากคามิดมอจูแรงเหลือเกินครับแต่เป็นเอสเที่เก็บไททันแมนไม่ได้ครับแล้วตีป้อมตีป้อมกันแล้วตีป้อมกันแล้วครับแล้วเนี่ยครับเอสเรียวครับเปิดบาเรียมาพยายามจะหนีพยายามหนีเหมือนกันดูเลือดสู้แต่ก็ไม่ตายครับเรียบร้อยครับแล้วเขาตีป้อมกันเนี่ยครับ แต่ แต่ครับ จบแล้วเอ้ยอีกแล้ว โอ้โห โอเคครับก็ต้องขอบคุณผู้เล่นทุกคนมากครับที่มาร่วมสนุกกับเรานะแล้วก็ เราก็ไม่รู้จะอธิบายไงครับ เละเทะครับ จีจีครับขอบคุณมากนะขอบคุณคุณเอิงครับคุณซินเวียนะคุณนนท์นั่นเองนะคุณจิปโป้ครับคุณไมค์กูเกิลน้องแบงค์นะคุณนิจาโรลิคอนครับคุณแชมป์เลดมีเคซี่ครับคุณดูจ้าคุณไกด์โรลิคอนแล้วก็คุณพรพนพรณพจน์ครับที่มาช่วยครับ ที่มาช่วยร่วมสนุกภายในวันนี้นะตอนนี้ผมก็ต้องไปแล้วครับเพราะเดี๋ยวผมต้องไปปั่นงานต่อนะ จ้ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดประการใดครับ